บ้านโปที่นีสถานีบ้านโป่าขันาละไปดด้านซ้ายของขบวนรถตรวแระมาดระวัอันตรายจด้าขึ้นลงจากขบวนรถและเปิดตรวจสอบผิดของพัฒนให้เรียบร้อยก่อนนหรือลงจากขบวนรถค่ะตรวจเสีาสถานีบ้านโป่งนทละที่นี่ขณนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่252 ทศนาสานในจังขามสุดลาทาสถานในจนีของขควาเระ มดูเป็นสถานีต,าต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งทางของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดิทนทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดิทนทาง ขอความปรรผู้ดยส้ามโา้ประเด็นด่ะนต่อข้ากวนเฟิร์สเซอ่จากอาม่าบริางมาหลัไว้แรถถัวนรถขึ้นเพื่อออกจากสานีบ้านโกอนอยายาม้าดทากคือยายย่าเส้านถงธรมด้ที้จเป็นนีสอรปายทางตัค่ะเส้าอน้้าท การรถไฟแ่ะทขอขอบผู้ดยสาสุกท่านที่้บริการการรไฟการเดินทางขอให้ผู้ยสารท่าเดินทางสุขสันต์นจทางโดยสวัสิภาพและหวังเป็นอย่ว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงจะปราสได้ให้บริการทีดีขอขอ ทานชลาจะอยู่ด้านขวาของขบวนรถเปิดและมัตระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถและปดตรวจสอบจุดของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอบเทียบจะมีด้านโผ่งในทางชลาที่สอง การของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางัางต่อไปลาการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านทีกขอขอบคุณค่ะ